ตรุษจีนปีนี้เริ่มปีกันแบบเฮงๆ ต้องนี่เลย GLC สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic
ชุดตกแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling มาพร้อมกล้องรอบคันแบบ Transparent Bonnet ซอยจะแคบแค่ไหนก็มั่นใจได้ทุกที่
ประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยระบบ Plug-in Hybrid ที่วิ่งไฟฟ้าได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง
ห้องโดยสารกว้างขวางเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ เปิดรับความเฮงด้วยหลังคา Panoramic Glass Sunroof
Primus Autohaus ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนด้วยข้อเสนอสุดพิเศษ ส่วนลดเงินสด สี่แสนเก้าหมื่น บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือน
รับข้อเสนอและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่ Primus Autohaus เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แล้วเจอกันครับ